ก่อนจะไปเบรกครับไปติดตามความเคลื่อนไหวของวงการมอเตอร์สปอร์ตกันบ้างครับมาร์คเวบเบอร์ยอดนักแข่งของทีม Red Bull Racing นั้นก็ไม่แสดงความรู้สึกกังวลครับกับข่าวที่ว่าทางด้าน Red Bull Racing นั้นจะหานักขับใหม่มาแทนเขาครับ มาร์คเวบเบอร์นักขับจอมเก่าแห่งทีม Red Bull Racing แชมป์โลกเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับก็ออกมาแสดงความมั่นใจว่าตัวเขานั้นจะทำผลงานในฤดูกาลนี้ได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็ไม่รู้สึกกังวลกับข่าวลือที่ว่าทีม Red Bull Racing นั้นจะเอาลูอิส แฮมิลตันอดีตแชมป์โลกปี 2008 ของทีมแมคลาเรนมาขับแทนเขา แล้วก็ กลายเป็นเพื่อนร่วมทีมใหม่ของเซบาสเตียน
Yeah, I spend a lot of time in the UK.
เวทเทลครับ
London's a great city, so whenever you get a chance to come
โดยแฮมิล ตันขออภัยครับ โดยทางด้านของเวบเบอร์ นั้นก็ได้
into London,
กาชื่อของลูอิส
it's always a
แฮมิลตัน
good experience. But I mean, obviously one of the
ว่าไม่มีทาง เป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งแชมป์โลกรถสูตรหนึ่งใน
most famous shops in the world is Harrods.
ฤดูกาลนี้ โดยเขานั้นยกตัว
So
เองว่าเป็นผู้ท้าชิง
it's good to be here.
อันดับหนึ่งของเซบา
Obviously with Red Bull and Geox, obviously there's a
สเตียนเวทเทลเพื่อร่วมทีม
very
Red Bull Racing ครับ
nice branding now inside the shop.
สำหรับ มาร์คเวบเบอร์เมื่อปีที่แล้วก็เพิ่งมาเยือนประเทศไทยครับ
They're selling all the merchandise. So it's a different feel normally for us away from the motor racing track to be
โดยขับรถ Red Bull Racing ขับโชว์บนถนนราชดำเนิน ในงาน Street of Kings ที่ผ่านมานี่เองครับสำหรับสถานการณ์ล่าสุดในศึกรถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลก
have the link up with Harrods, but it works very well.
ตอนนี้ผู้นำยังเป็นทางด้านของเซบาสเตียนเวทเทลของทีม Red Bull Racing ครับตามมาด้วยเจสันบัตตันของ McLaren ขณะที่มาร์คเวบ
My chances are very good. I think it's
เบอร์นั้นอยู่
coming together. The last few races have been very positive for me, so there's no reason why
อันดับที่ 3 มี 109 คะแนนเท่ากับเจสันบัตตันครับ
can't do very well this weekend. So.
ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนกลับมาช่วงหน้ามาดูความเคลื่อนไหวกีฬาในบ้านเรากันต่อครับ